เข้ามาราศีธนูครับเมื่อกี้เขาอยากรอมานานแล้วว่าติดโควิดสายพันธุ์อินเดียเพิ่งออกมาด้วย เป็นยังไง
ราศีธนูเนี่ยตัวเราเองเนี่ยไปอยู่ใครไปอยู่ในเรือนราหู
อ๋อ ครับ
เวลาตัวเองเนี่ยไปอยู่ในเรือนราหูมันก็หมายถึงอะไรมันก็หมายถึงว่า
ครับ
มันก็หมายถึงว่าพระไปอยู่ในดินแดนไปอยู่ในดินแดนอะไรอ่ะ
พระไปอยู่กับโจ ดินแดนโจรอ่ะ
อ่าดินแดนดินแดนเขาเรียกอบายมุขอ่ะเออแดนอบายมุข
อ๋อพระก็ไม่สงบสุขกันสิ
อ่าไอโคจรเนี่ยไปอยู่ในสถานที่โคจรเนี่ย
อ่ะ ครับ ครับ
พระไปอยู่สถานที่โคจรก็เป็นไงทำให้ พระนี่ไม่สงบนิ่ง
อ่า
ทำให้พระนี่มีอารมณ์แปรปรวน
ครับ
ทำให้พระนั่นน่ะ
เสียทรง <laughs> เอาตรงๆง่ายๆดี
เออ เออ
เสียทรง
เออ ทำให้พระนี่มีมีหลายอย่างที่ทำให้ไม่เป็นตัวของตัวเอง
อ่า
นี่พระขัดความอะไรพระพระพระขัดหลักการพระอะไรต่างๆตรงนี้นี่นะครับเวลาไปอยู่ตรงนี้ก็จะไปว่าพระเลย
ครับ อ่า
ทำให้เจ้าตางงหงิดง่ายอะไรง่ายอารมณ์ฉุนเฉียวง่ายอะไรง่าย
ครับ ครับอย่าไปว่าเลย
แล้วอย่างที่ว่าที่ว่าเป็นไปนะไม่ใช่อะไรเพราะว่าดาวมันทำ
ไม่ได้เกี่ยวกับตัวเขา
มันไม่เกี่ยวกับตัวเขา
อ่า
แล้วก็ ไอ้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 งุนงิดง่ายอะไรง่ายใจใหญ่แต่แต่ไม่กว้าง
เออไอ้ตรงนี้แหละ
คุณเข้าใจว่าคำว่าใจใหญ่มันใจไม่กว้างไหม
ใจใหญ่นี่ก็คือบอกว่าเดี๋ยวมื้อนี้เลี้ยง
อ่า
อ่าเย็นนี้เดี๋ยวไปเลี้ยงเลย
อ่า แล้วแล้วแล้วเลี้ยงไหม
นะ เลี้ยงดิ
เลี้ยงที่ไหน
ชายสี่มีเกี๊ยว
โอเคโอเคโอเคอย่างนี้ไอ้อันนี้แสดงว่า
<laughs> อ่า
ไอ้อย่างนี้แสดงว่าคุณนี่เข้าใจเข้าใจอะไรรู้ป่ะ
อ่า อ่า
เข้าใจเข้าใจความเป็นไปกลไกของชีวิตเนี่ยคำนี้นะนี่นะเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงมันจะไม่เลี้ยง
ครับ เราก็นึกว่าจะพาไปกินเบคบี
อ่ะ
อ่า
พอดีร้านนั้นปิดว่ะอ่า
โอ้
เขาไม่ขายอ่ะ
นะ เออไปไปหน้าเซเว่นดีกว่ามีชายสี่อยู่อ่า
อ่าเออนี่เขาใจใหญ่แต่ไม่กว้าง
ไม่กว้างครับ
นะครับ งงงิดง่ายอะไรง่าย
ครับ
เพราะฉะนั้นเจ้าชะตานั้นก็ อ่าเจ้าชะตานะครับอยู่เรือราหูก็เลยทำให้เจ้าตาเนี่ยขาดความอะไรเป็นตัวของตัวเองขาดความเป็นพระเป็นครูไปเป็นของของตัวเองลงไป
ครับ ครับ
แต่อย่างไรก็ตามเจ้าชะตาเนี่ยไปอยู่ในเรือนที่สามพระสามเป็นบุญเพลง คนยำเกรงให้ลาภัย
คน อ่า
คือยังไงก็ยังมีคนเกรงกลัวอยู่ยังมีบุญมีบารมีอยู่ว่างั้นเถอะ
ครับ ครับผม
เวลาวันที่แปดหรือที่เก้านะ
อ่า ดาวอะไรนะฮะ
พระเกศ
อ๋อพระเกศวันที่แปดครับ
เวลาวันที่แปดพฤศจิกายนไอ้แปดแปดกรกฎาคม
แปดกรกฎาคมครับ
วันที่แปดกรกฎาคม
อ่า
เวลา นะครับแปด
เวแปดกรกฎาคมแต่ตีสามสี่นาที
อ่าตีสามสี่นาที นะครับที่แปด ตีสามสี่นาที มีพระเกศตัวนี้
ฮะ
พระเกศตัวนี้ ยกย้อนจากยกเข้าอะไรยกเข้าราศีสิงห์มาเลงกับใคร
มันเล็ง
มาเลงกับตัวเอง
นี่
มาเลงกับตัวเอง
ได้ได้ไปหาพระหาเจ้ากันละงานนี้
อ่ะ ทีนี้ธรรมดาตัวเองเนี่ยไอ้พวกนี้ต้องอาศัยนี่แต่นี้ตัวเองต้องมาอาศัยนี่แล้วพระเกศนะ
<laughs> ครับ เออ
เพราะอะไรเพราะตัวเองขัดหลักการไปแล้วครับ
ไม่กลายเป็นว่า เอ่อเจ้าอาวาสต้องไปหาเทพมาช่วย
อ่าต้องหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องหาของที่มองไม่เห็นช่วยแล้ว
อ่า ต้อง เออ
ธรรมดาพระเขาเนี่ยเขาก็ไม่ต้องพกพระไปนะเดี๋ยวนี้
ใช่
ที่ตะกร้าที่ย่ามไปกันพกพระเต็มเลย
อ๋อ
พกสิ่งศักดิ์สิทธิ์พกอะไรกุมารทองด้วยเดี๋ยวนี้กุมารทองด้วย
อ่าพี่ไข่พี่ไข่
อ่า
พวกพี่ไข่ไปแจกเลย
นะครับต้องให้ไอ้ต้องให้ไอ้ไข่ช่วยต้องอะไรช่วย
ครับ ครับ
หรือเจ้าชะตาต้องอะไรต้องใช้สิ่งอะไรต้อง
สิ่งลี้ลับต่างๆอ่าเจ้าแม่เจ้าพ่อเจ้าป่าเจ้าเขา
อ่า นะ ต้องใช้ตัวช่วยคือพระเกศนั่น
ครับ
นะครับ
ครับ
นะทำให้ทำให้เจ้าชะตาเนี่ยมีพละกำลังขึ้นเลยขึ้น
ครับ
นะครับทำให้เจ้าตาเนี่ยแม่นขึ้น
อืม
อะไรขึ้นเนี่ยแม่นขึ้นด้วยนะแม่นขึ้นแม่นขึ้นแม่นขึ้น
แน่นขึ้นนะอันนี้แน่นขึ้น อันนี้ต้องรีบทำเลยนะปฏิทินเนี่ย
นะ ใช้เรดาร์ไอ้ จี พี เอส ใช้ จี พีเอสช่วยจี
<laughs> เจ้าจี พี เอส
พี เอสช่วย
อันนี้มีตัวสัญญาณรับสัญญาณส่งพร้อมกันอ่า
อ่าแต่มองไม่เห็นนะ
ถ้ามองเห็นก็ไม่ใช่สัญญาณอ่า
อ่าถูกต้องไหมมี จี พี เอส แต่มองไม่เห็น
ครับ
นี่คือ จี พี เอส เห็นไหม
ครับ
นี่ และแถมเจ้าตาเนี่ยมีความแข็งขึ้นอะไรขึ้นแต่เวลา ห้ามิถุนาถึงยี่สิบมิถุนายน
ครับมน
ตัวเองเนี่ยบนไปอยู่ในเรือนอะไรการเงิน
อ่ามามนตรงนี้
ไปบนอยู่ในเรือนการเงิน แล้วก็หลังจากยี่สิบเอ็ดมิถุนายนถึงวันที่สิบแปดตุลาคม ตัวเองเดินถอยหลัง
ครับ
ดาวพระเดินดาวพระคือดาวราศีเกิดดาวเรือนเกิดดาวลัคนาเกิดของตัวเองเดินถอยหลังทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบเก้าวัน
อ่าครับ
แล้วก็ เราเข้าใจตรงโครงสร้างอย่างนี้ก่อน
อ่า
ตัวเราเนี่ยไปอยู่ในราศีกุมเนี่ย
ฮะ
ตั้งแต่วันที่ห้าเมษายนเนี่ยอยู่ทั้งหมดตรงนี้ที่ราศีกุมทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองวัน
ครับอยู่ไปถึงวันที่สิบสี่กันยา
อ่าให้รู้ตรงนี้ก่อนอยู่ถึงสิบสี่กันยายนรู้นี้ก่อน
ครับ ครับ
ระหว่างที่อยู่ตรงเนี้ย
ครับ
มันมันไม่ไอมีตอนหนึ่งวันตอนที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนก็คือตอนนี้แหละถึงสิบแปดตุลาที่มันเดินถอยหลังนะ
ครับ
แล้วถอยหลังหนึ่งร้อยสิบเก้าวัน เวลาตัวเราเดินถอยหลังเนี่ย มันก็เซลังโง
อืม
ตัวเราเดินเดินหน้าอย่างไม่ค่อยตรงเลย
<laughs> สึกเดินถอยหลัง
เดินถอยหลังเลยทำให้เจ้าตาเนี่ยมีความสเปะสปะ
ครับ
ขาดความแน่นอนขาดอะไรขาดความขาดขาดความขาดความแน่นอนใช้คำว่าขาดความแน่นอน
ครับ
แต่ยังไงก็ตาม เวลาวันที่สิบหกเนี่ย
สิบเจ็ด
วันที่สิบเจ็ดเนี่ยมันมีพระศุกร์ยกเข้ามานี่
อ่า ครับ เข้ามาเป็นสุขเข้ามาเป็นสุภะ
สิบเจ็ดสิบสิบเจ็ดเวลาสิบโมงห้าสิบหก
ครับ ครับ
มาเลงกับใคร
มาเล็งกับดาวดาวดาวตัวเองเล็งกับตัวเอง
มาเลงกับพระรา นะมาเลงกับตัวเอง
ครับ ครับ
คู่โชคคู่ส่งเคราะห์มีการส่งเคราะห์กันอะไรมีโชคกัน
อ่า ครับ
หรือใคร หรือคนที่ว่า ไม่ได้เจอกันนานแล้ว
ครับ
ไม่ได้เจอกันนานแล้วอะไรแล้วเรื่องอะไรเพิ่งมาเจอกัน เลยให้การอนุเคราะห์อะไรทำนองนี้
อืม ครับ
นี่ให้การอนุเคราะห์ให้การส่งเสริมการสนับสนุน หกกับห้าคือคู่อนุเคราะห์ อ่าช่วยเหลือกัน
ช่วยมีผู้คู่
อ่า อ่าช่วยเหลือ
อุปถัมภ์ซึ่งกันและกันช่วยเหลือแลกข้าวแลกปลากันได้ครับ
อ่า อ่า แล้วก็ เวลาวันที่ยี่สิบ
ครับ
ดาวคารยกเข้านี่
อ่า
ทำให้อะไรได้ตำแหน่งตำแหน่งคู่สมบูรณ์ทำให้เจ้าตามีพละกำลังเพิ่มขึ้นอีก
ครับ
เพิ่มให้ขึ้นทีละตอนทีละตอน
ทีละนิดนะ
ทีแรกอะไรก่อนวันที่แปด
ทีแรกเอาวันที่แปดเอาพระเกศเข้ามาก่อนสัญญาณเต็ม
อ่า อ่าอ่าอ่าเอาเอาตั้งเสาก่อน
อ่า ตั้งเสา
แล้วก็เรียกมาอีกอันหนึ่ง
อ่า เอาคู่สงเคราะห์เข้ามาวันที่สิบเจ็ดอ่า
นะ อ่าสงเคราะห์เข้ามา แล้วก็อันนี้คู่สมพล
คู่สมพลเข้ามาเติมอีกทีหนึ่งนี่
เนี่ยเห็นไหมเพราะนั้นเจ้าตามีพละกำลังมาก
ครับ
นะครับพละกำลังในการที่ว่าถึงแม้ตัวเองเดินถอยหลังก็ยังมีตรงนี้คอยช่วยเหลืออยู่อะไรอยู่
ครับ อ๋อ
นะครับอันนี้เพราะนั้นตัวเองก็อยู่งี้ไปตลอดเดือนถูกต้องไหม
ดูดีขึ้น สบายเป็นตลอดเดือน
อ่าไปไปอยู่สภาวะงี้ไปตลอดเดือน
ครับ
ส่วนในเรื่องเกี่ยวกับการเงิน มีจันทร์เพ็ญที่เรือนการเงิน
อืม
มีพระเสาร์ตัวเนี้ยดาวการเงินตัวเนี้ย ตั้งแต่ยี่สิบพฤษภาคม ถึงสิบเอ็ดตุลาคมเนี่ยดาวการเงินมันพักทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบวัน
ครับ
แต่ยกเว้น วันไอ้ยกเว้นวันที่เท่าไหร่ จันทร์เพ็ญ
วันที่
ยกเว้นยกเว้นจันทร์เพ็ญ
จันทร์เพ็ญวันที่
วันที่ยี่สิบสี่
ยี่สิบ
ยี่สิบสี่
อ่ายี่สิบสี่
ที่ราศีมังกรราศีการเงินระยะเจ็ดองศาเวลาเก้าโมงสามสิบแปดนาทีนี่ก็ตรงนี้
ครับ
นี่
อ่า
ระหว่างพัดเลย
ครับ
ระหว่างตัวเองการเงินตรงนี้ นะครับทำให้เจ้าตาน่ะมีสภาวะที่อะไรมีความสดใสเรื่องเกี่ยวกับการเงินอะไรสักอย่าง
โอ้แม่
นะครับมีความสดใส วันที่เท่าไหร่นะสิบ
วันที่
เอ้วันเอ้วันที่เท่าไหร่วันที่ยี่สิบสี่จันทร์เพ็ญนะ
ยี่สิบห้านะ ยี่สิบสี่จันทร์เพ็ญแล้วยี่สิบห้า
ไอ้ก่อนมาถึงที่ยี่สิบสี่มันมีพระอาทิตย์ตรงนี้ก่อน
อ่า สิบหก
อาทิตย์ตรงนี้วันที่สิบหกมันยกเข้ามา
ครับ
ให้ให้ให้คู่ธาตุไฟเอ่อให้แสงทางการเงินขึ้นมา
ให้แสงแห่งการเงิน ครับ
แล้วก็วันที่ยี่สิบห้าคุณได้เงินจริงๆพระเสาร์เนี่ยมันอยู่ตรงนี้
เพราะ ครับ
ดาวการเงินอยู่ตรงนี้อยู่ในภพอริ สองกามาตั้งนานแล้วการเงินคุณเห็นไหมคุณไม่รวยจริงหรอกที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราทายเราทายราศีนี้นะ เราทายราศีธนูอยู่
อ่าถูกต้องมาสิ่งนั้นถูกต้องอยู่ทีนี้พระเสาร์มันยกเขานี่ถ้าพระราหูตัวนี้
อ่า ครับ
เห็นไหมเงินมันได้มันได้อันนี้อันนี้เสาก็ราหูก็ตีโกนถึงกันไง
อ๋อฮะ
แล้วก็ไอ้ตัวนี้มันครบเลยเข้ามานี่ทีเลยเขาคู่ไอ้ไอ้ไอ้ตรงนี้มันพบปุตตะไอ้ไอ้ตรงเนี้ย
เข้าคู่เลยเข้าคู่
มันมันเขาเรียกอะไรมาตีโกนถึงกันเห็นไหมพระเสาราหูตัวนี้มันก็มาครบตรงนี้
ครับ
มันก็มีโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่ อืมได้เงินก้อนแล้วไงมันจันเพ็ญด้วยต้องได้เงิน
อืม ครับ
นี่ต้องได้เงิน มีพระอาทิตย์ด้วย นะ ได้เงินแบบธงชัยเงินแบบธงชัยคือเงินอะไร
เงินที่ชนะมาจากอ่า
อ่ะถูกต้องเงินที่ที่ได้การไปประมูล
ไปแข่งขันไปประกวดอ่าจะชนะ
ไปแข่งขันมา ไปเล่นไฮโลมาเอ้ยไม่ใช่
อ่า
<laughs> นี่
เป็นเงินที่มาจากการแข่งขันไปแข่งขันร้องเพลงก็ได้ไปประกวดไปเล่นเกมโชว์อะไรก็ได้จะได้เงินอย่างนี้
อ่า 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 ถูกต้องถูกต้องถูกต้องนะครับอันนี้การเงิน
ครับผมอ่า มาดู
ส่วนในดาวคู่ครองหุ้นส่วน
นี่ ดาวพุธ
ไอ้ดาวคู่ครองกับหุ้นส่วนตัวเนี้ย
ครับ
วันที่เจ็ด วันที่เจ็ด
เจ็ดถึงยี่สิบสี่
วันที่เจ็ดเนี่ยถึงยี่สิบสี่
ครับ
ดาวพุธตัวเนี้ยเดินเข้ามาที่บรรเลงบรรเลงที่หน้าบ้านเป็นเกษตร
ครับ โอ้ แต่อยู่เรือดับ
มันก็บอกว่ามันก็บอกถึงเรื่องอะไรมันก็บอกถึงว่า อ่าเรื่องคู่นะมีการพูดคุยกันตกลงกันอะไรกัน
ครับ
แต่ว่า ให้ระวัง วันที่สิบ
ครับ
กรกฎาคมเรื่องเกี่ยวกับการพูดการใช้สื่อภาษากระดาษ paper
ฮะ
ความคิดความอ่านดับ
วันที่สิบอย่าใช้
อ่าวันที่สิบห้ามพูดกันห้ามคุยกัน
ห้ามพูดอ่า
วันที่สิบสมควรจะอยู่แยกห้องกัน
ครับ
ห้ามโทรศัพท์กันห้ามไลน์ถึงกัน
อ่า
นี่เพราะอะไรเพราะจะดับในเรื่องคู่
ครับ
เพราะนั้นมีเจ้าตาเนี่ยต้องมีการดับในเรื่องเกี่ยวกับคู่แล้วบอกอยู่แล้วเรื่องอะไรสาเหตุ
สาเหตุมาจาก
การใช้สื่อภาษากระดาษ
การใช้สื่อ
paper
ก็คือดาวพุธนี่เลยนะดังนั้นจะผิดใจด้วยคำพูดไม่ถูกหู
อ่านะฮะ อ่า อ่านะไม่รู้ว่าคำพูดอะ
ครับ ครับ
อะไรกันอย่างนี้
นะฮะหรือเฮ้ยหรือหรืออาจจะไปเจอไลน์
แล้วก็ยกเว้นเซ็นสัญญากัน อ่ะ
<laughs> เออนะ
จะจะไปเจอกันนะฮะนี่นะเพราะนั้นนี่
อ่านะต้องระมัดระวังให้ดีนะครับเกี่ยวกับเรื่องเครื่องมือสื่อสาร
วันที่สิบนะจริงๆแล้วมันบวกลบสองวันครึ่ง
ครับ
มันบวกลบสองวันครึ่งวันที่สิบอ่ะนะ
อ่า ก็ก็เอาตั้งแต่วันที่เจ็ดไปจนถึงวันที่สิบสองแล้วกันนะ
นะเพราะนั้นเรื่องคู่เนี่ยเป็นไง
ครับ
เรื่องคู่อย่างที่บอกให้ฟังว่ามีความมั่นคงแต่ยกเว้นที่สิบที่ว่าไม่ดีแต่มีการพูดคุยเงื่อนไขสัญญากันแล้วกัน
ครับพอที่ยี่สิบห้า
วันที่ห้าพระพุทธยกเขาเนี่ย
ครับ
พระพุทธยกเขานี่เป็นภพมรณะ
อืม
นะความรักความใคร่
ครับ
ต้องอ้อมเอาแต่ว่าความรักความใคร่ตัวเนี้ยทำให้เกิดรายได้ได้พิเศษได้เพราะอะไรเพราะมะเร็งกับเพราะเสาคู่สมพลกัน
อ๋อ อ๋อ
ทำให้เสาได้มีพละกำลังนะครับอันนี้
แล้วแปลกมากนะอาจารย์ดาวพุธที่เข้ามาอยู่ตรงนี้
อ่า อ่า
เสิร์ชทั้งเดือน
อ่าเร็ว
อืม
เร็ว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 
เร็วคล่อง นะเสิร์ชทั้งเดือน
คือมีรายได้พิเศษแบบเร็วๆนะครับเร็วๆเร็วๆทำนองนี้
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็อันเนี้ยสภาวะเรื่องคู่ก็เป็นอย่างนี้
อ่า
นะครับ
นะครับ
แล้วก็เรื่องงาน การงานดาวพุธเหมือนกัน
ครับ
วันที่เจ็ดเมษายนที่เจ็ดกรกฎาคมดาวการงานมาอยู่ตรงนี้
ถึงวันที่ยี่สิบห้า
มีการติดต่อวิ่งเต้นกันอะไรกันเจรจาต้าอวยกันอะไรกัน
ครับ
การงานวันที่สิบเสียหาย
ครับ
การเซ็นสัญญาการบอกกล่าวการบังคับ การงานมีการบังคับกันแต่เกิดการเสียหายวันนั้นวันที่สิบนี่ห้ามสองวันครึ่ง
ครับ
แต่ดาวการงานยังไงก็ยังมีข้อดีมีความโคนดาวการงานวันที่ยี่สิบ
ยี่สิบห้าครับ
ไปแล้วทำให้เกิดรายได้การงานที่มาจากทำให้เกิดรายได้พิเศษ
เจ็ดโมงเช้าเลย นี่
นี่อันนี้
นะครับอ่าครบแล้วครับราศี
ท่านท่านดู
ธนู